หิวก็หิว ของก็แพง ตังก็ไม่ค่อยจะมีด้วย
ฉันก็เหมือนกัน
เดี๋ยวฉันทำอะไรให้ดู เอะอะอ๋อเอินอินอาออย ออนเอินอักออดเอย
ใช่จ้ะ เพื่อนฉันมันพิการ ดูแลตัวเองก็ยาก ช่วยมันสักหน่อยเถอะนะ
วันนี้ฉันเพิ่งเปิดร้านเองจ้ะ ก็เลยมีเงินอยู่แค่นี้
ไหนๆแม่ค้าก็ใจดีแล้ว งั้นพวกเราขอไส้กรอกด้วยเลยแล้วกันนะ
เป็นไงแผนฉัน
ไหวพริบดีมาก
ของมันแน่นอนอยู่แล้ว แค่เล่นบทบาทน่าสงสารนิดหน่อย ก็ได้ทั้งเงิน ได้ทั้งของกิน
ทำไมวันนี้ไม่ค่อยมีลูกค้าเลยนะ
นั่นมันร้านไส้กรอกนี่กำลังหิวอยู่พอดีเลย ขอโทษนะคะแม่ค้า
สวัสดีจ้าลูกค้า รับไส้กรอกกี่ไม้ดีจ๊ะ
ผมเอา10 ไม้แล้วกันครับ
10 ไม้เลยเหรอจ๊ะ งั้นเดี๋ยวฉันแถมให้อีก2 ไม้เลยนะจ๊ะ
ไม่ต้องแถมก็ได้ครับของซื้อของขาย
แค่นี้เองค่ะ คุณซื้อตั้งเยอะ นี่ค่ะ
เท่าไหร่ครับ
100จ้ะ
นี่ครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากนะครับ
จ้ะ ไว้มาอุดหนุนใหม่นะคะ คุณคะ
ครับ
คุณทำกระเป๋าตังค์ตกนะคะ
อ๋อ ขอบคุณมากครับ
ไม่เป็นไรค่ะ
มีแต่ของสำคัญทั้งนั้นเลย ถ้าไม่ได้คุณช่วยไว้ ผมต้องแย่แน่ๆ
ยินดีค่ะ
เมื่อวานที่แกแกล้งพิการได้มาเท่าไหร่นะ
500 กว่าบาท
ถ้าทำแบบนี้ทุกวันพวกเราก็ไม่ต้องทำงานแล้วเนาะ
ใช่ <laughs> แล้วแกเห็นหน้ายายแม่ค้าขายไส้กรอกเมื่อวานปะมันอึ้งไปเลยเนาะ
เห็นสิก็แกเล่นดีสักขนาดนั้น
นี่คุณไม่ได้พิการจริงๆหรอคะ
ใช่ ทำไม
พวกคุณทำแบบนี้กันทำไมคะ
ก็พวกฉันอยากได้เงินไง แกนี่มันโง่จริงๆ สมแล้วที่เป็นได้แค่แม่ค้าขายไส้กรอกไปวันๆ
ถึงฉันจะเป็นแค่แม่ค้าขายไส้กรอกแต่ฉันก็ตั้งใจช่วยเหลือพวกคุณนะคะ คุณเอาความรู้สึกของฉันมาล้อเล่นแบบนี้ได้ยังไง
แล้ว ฉันจำเป็นต้องสนใจความรู้สึกแกด้วยเหรอ สิ่งที่ฉันสนใจมากที่สุด ก็คือเงิน
นี่ เรื่องมันก็ผ่านไปแล้ว ก็ให้มันผ่านไปเถอะ เงินที่แกให้มาก็ใช่ว่าจะเยอะ พวกฉันใช้วันเดียวก็หมดแล้ว
ถึงมันจะไม่เยอะแต่ฉันก็ให้ด้วยใจถ้าคุณไม่เห็นค่าของมันก็เอาเงินฉันคืนมาค่ะ
พวกฉันไม่คืน
เอาเงินของฉันมานี่นะฉันจะเอาไปช่วยคนอื่น
ไปอย่าไปกับเพื่อนฉันนะ
สักวันเถอะพวกคุณจะได้รับผลกรรมที่พวกคุณทำ
อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยกลัวจังเลย
ผลกรรมมันหน้าตาเป็นยังไงหรอ พวกฉันไม่เคยเห็น แต่เดี๋ยวฉันจะทำให้แกดูว่าผลของการที่แกพูดกับพวกฉันเมื่อกี้มันเป็นยังไง
เฮ้ยพวกคุณจะทำอะไรอะ ทำไมพวกคุณต้องทำกับฉันถึงขนาดนี้ด้วยคะ
ช่วยไม่ได้ ก็แกอยากมาหาเรื่องพวกฉันก่อนเอง
แล้วก็จำไว้ด้วยนะทำตัวใจบุญไม่มีใครเขามองว่าแกเป็นคนดีหรอกเขามองว่าแกเป็นพวกสมองไหลเชื่อคนง่ายก็โดนหลอกง่ายสมน้ำหน้า
ไปกันเถอะฝน
เชิญครับ
ค่ะ
พอผมทราบข่าวว่าคุณหยกโดนพังร้าน ผมก็รีบให้คนไปรับมาเลยครับ ผมเสียใจกับเรื่องที่เกิดขึ้นด้วยนะครับคุณหยก
ขอบคุณนะคะ ว่าแต่ คุณให้ฉันมาที่นี่มีเรื่องอะไรหรือเปล่าคะ
คุณรู้ไหมครับ ว่าตั้งแต่วันนั้นที่ผมซื้อไส้กรอกร้านคุณไป คุณแม่ผมท่านชอบมากเลยนะครับ ตอนที่คุณไม่ได้เปิดร้านไป1 อาทิตย์เนี่ย คุณแม่ผมถามหาทุกวันเลย ถึงกับว่าจะให้คุณมาทำถึงที่บ้านเลยนะครับ
ขอบคุณมากนะคะ ตอนนี้ฉันก็กำลังหาทุนกลับมาเปิดร้านอยู่นะคะ น่าจะอีกสักพักหนึ่งเลย กว่าจะมีหน้าร้านใหม่ ถึงวันนั้นฉันจะทำไปให้คุณแม่คุณทานถึงที่บ้านเลยนะคะ
ไม่ต้องหรอกครับคุณหยก
อ้าว ทำไมล่ะคะ
เพราะว่าผมจะให้คุณเปิดร้านขายฟรีในบริษัทผมครับ
จริงเหรอคะ
จริงสิครับ ถือว่าเป็นการตอบแทนที่คุณหยกเคยช่วยเหลือผม
แต่ว่ามันจะดีเหรอคะคุณนุ๊ก
ดีสิครับคุณหยก ผมจะได้พาคุณแม่มาทานได้ตลอด คุณหยกไม่ต้องคิดมากนะครับ คนดีๆอย่างคุณหยก สมควรที่จะได้รับสิ่งดีๆตอบแทน
ค่ะ ขอบคุณอีกครั้งนะคะคุณนุ๊ก นี่จ้า เอากี่ไม้ดีจ๊ะกำลังร้อนๆเลย
ผมเอา5ไม้ครับ
ผมเอา4ไม้ครับ
ได้จ้ะ เดี๋ยวแถมให้คนละไม้เลย นี่จ้ะ50 บาท
นี่ครับ
ขอบคุณจ้า นี่แหละนะ อย่าสิ้นหวังกับการทำความดี จงเชื่อว่าสิ่งไหนที่เราเคยทำ มันจะส่งผลให้เราไม่ช้าก็เร็ว
เธอน่ะยิ้มแค่นั้นมันก็ทำให้คิดไปไกล ยิ้มแค่นั้นเธอก็ทำฉันใจละลาย ยิ้มแค่นี้ก็เก็บไปฝันตั้งมากตั้งหลายได้โปรดเธอยิ้มอีกทีได้ไหมถ้าหากว่าเธอนั้นมีใจ ยิ้มให้ฉันอีกทีถ้าไม่มีใคร ยิ้มให้ฉันอีกทีถ้า